อร่อยอร่อย เนี่ย มะม่วงต้นนี้อร่อยมากครับหวาน อันนี้ต่ำๆนะเขาออกนิพรก็จะได้เก็บง่ายครับ เก็บง่ายครับเพราะว่ามันจะร่วงแล้วมันจะช้ำ ตำ ลูกเหลืองเยอะเลยครับ สุกแดดสุกแดดสุก อันนี้ต่ำๆนะเขาออกนิพรก็จะได้เก็บง่ายครับ เก็บง่ายครับ เพราะว่าพรก็กลัวมันจะช้ำก็เลยสอยลงเลยครับสอยลงเลยก็จะสอยลูกสุกด้วย ลูกสุกกับลูกดิบพรจะเอาตำ ครับได้แล้วครับก็จะตำแค่2ลูกนี่แหละครับ2ลูกก็น่าจะพอดีพอดีกินไม่ จะไม่เหลือครับอันนี้ก็ลูกสุกเนี่ย มะม่วงต้นนี้อร่อยมากครับหวาน แต่ที่พรเห็นมันสุกพรก็เลย สอยจะเอาลูกดิบครับไปตำ นี่ครับเพื่อนๆดูสิ ยังไม่ทันไรนะครับแต่ ไปครับบ๊ายบายครับขอมาก บ๊ายบายบ๊ายบายตำ มะม่วงก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าพรสอยลูกสุกลงที่เฉยแม้ให้มันช้ำครับแล้วก็จะเอาลูกนี่เพื่อนๆดอกก็ออกอีกแล้วนะครับนี่เป็นดอกอีกแล้วนะครับนี่ เป็นดอกนี่นะครับเยอะเลยเยอะเลยครับเนี่ยยังออกดอกอีกนะครับเนี่ยตำ หวานเลยนะครับนี่เพื่อนๆดอกก็ออกอีกแล้วนะครับนี่เป็นดอกอีกแล้วนะครับนี่ เป็นดอกนี่นะครับเยอะเลยเยอะเลยครับ เนี่ยยังออกดอกอีกนะครับเนี่ยว่า2ลูกน่าจะพอไหมกับ2คน พี่จุนแกก็เอามาฝากนะครับพี่จูนครีเอเตอร์พี่ชายรู้จักกันก็หอบมาอยู่ครับเนี่ย มะม่วงต้นนี้อร่อยมากครับหวาน คูณนะครับต้นคูณปีนี้ออกดอกนะครับออกดอก ออกดอกแล้วครับออกดอกต้นคูณบ้านพรสูงมากสูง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  สูงจริงๆครับสูงมาก ออกดอกครับผมดู เรื่อยๆมาใกล้ๆครับ ต้นคูณครับ2ลูกเอาอีกลูกหนึ่งน่าจะพอ ลูกหนึ่งน่าจะพอ สูงมาก เพราะว่ามันจะร่วงแล้วมันจะช้ำ มะม่วงก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าพรซอยลูกสุกลงที่เฉยแม้ให้มันช้ำครับแล้วก็จะเอาลูกไปครับบ๊ายบายครับขอมาก บ๊ายบายบ๊ายบายอร่อยอร่อย ครับได้แล้วครับก็จะตำแค่2ลูกนี่แหละครับ2ลูกก็น่าจะพอดีพอดีกินไม่ จะไม่เหลือครับอันนี้ก็ลูกสุก หวานเลยนะครับ หวานเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พรก็จะมาสอยมะม่วงครับแต่ว่าพอดีพรเห็นต้นคู อันนี้ต่ำๆนะเขาออกนี่พรก็จะได้เก็บง่ายครับ เก็บง่ายครับ พรก็น่าจะสอยไม่เยอะครับเพราะว่า สวัสดีครับ วันนี้พรก็จะมาสอยมะม่วงครับแต่ว่าพอดีพรเห็นต้นคูณนะครับต้นคูณปีนี้ออกดอกนะครับออกดอก นะครับออกดอกต้นคูณบ้านพรสูงมากสูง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  เดี๋ยวพรก็จะมาสอยมะม่วงครับ จะตำมะม่วงนะครับผม แต่ที่พรเห็นมันสุกพรก็เลย สอยจะเอาลูกดิบครับไปตำ นี่ครับเพื่อนๆดูสิ ยังไม่ทันไรนะครับแต่ ลูกไม่สุกตำครับตำ มะม่วง เพราะว่าพรก็กลัวมันจะช้ำก็เลยสอยลงเลยครับสอยลงเลยก็จะสอยลูกสุกด้วย ลูกสุกกับลูกดิบพรจะเอาตำ มะม่วงก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าพรซอยลูกสุกลงที่เฉยแม้ให้มันช้ำครับแล้วก็จะเอาลูกไปครับบ๊ายบายครับขอมาก บ๊ายบายบ๊ายบายเพราะว่ามันจะร่วงแล้วมันจะช้ำ ลูกไม่สุกตำครับตำ มะม่วง ตำ พรก็น่าจะสอยไม่เยอะครับเพราะตาม เดี๋ยวพรก็จะมาสอยมะม่วงครับ จะตำมะม่วงนะครับผม อร่อยอร่อย สองลูกเอาอีกลูกหนึ่งน่าจะพอ ลูกหนึ่งน่าจะพอ สูงมาก เพราะว่าพรตัวกลัวมันจะช้ำก็เลยสอยลงเลยครับสอยลงเลยก็จะสอยลูกสุกด้วย ลูกสุกกับลูกดิบพรจะเอาตามอันนี้ต่ำๆนะเขาออกนี่พรก็จะได้เก็บง่ายครับ เก็บง่ายครับ สวัสดีครับ วันนี้พรก็จะมาสอยมะม่วงครับแต่ว่าพอดีพรเห็นต้นคูว่าสองลูกน่าจะพอไหมกับสองคน พี่จุนแกก็เอามาฝากนะครับพี่จูนครีเอเตอร์พี่ชายรู้จักกันก็หอบมาอยู่ครับสองลูกเอาอีกลูกหนึ่งน่าจะพอ ลูกหนึ่งน่าจะพอ สูงมาก คูณนะครับต้นคูณปีนี้ออกดอกนะครับออกดอก ออกดอกแล้วครับออกดอกต้นคูณบ้านพรสูงมากสูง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  อันนี้ต่ำๆนะเขาออกนี่พรก็จะได้เก็บง่ายครับ เก็บง่ายครับ หวานเลยนะครับเนี่ย มะม่วงต้นนี้อร่อยมากครับหวาน ครับได้แล้วครับก็จะตำแค่สองลูกนี่แหละครับสองลูกก็น่าจะพอดีพอดีกินไม่ จะไม่เหลือครับอันนี้ก็ลูกสุก มะม่วงก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าพรซอยลูกสุกลงที่เห็นไหมให้มันช้ำครับแล้วก็จะเอาลูก ครับได้แล้วครับก็จะตำแค่สองลูกนี่แหละครับสองลูกก็น่าจะพอดีพอดีกินไม่ จะไม่เหลือครับอันนี้ก็ลูกสุกเนี่ย มะม่วงต้นนี้อร่อยมากครับหวาน สูงจริงๆครับสูงมาก ออกดอกครับผมดู เลื่อนมาใกล้ๆครับ ต้นคูณครับ ลูกเหลืองเยอะเลยครับ สุกแดดสุกแดดสุก ครับได้แล้วครับก็จะตำแค่2ลูกนี่แหละครับ2ลูกก็น่าจะพอดีพอดีกินไม่ จะไม่เหลือครับอันนี้ก็ลูกสุกอันนี้ต่ำๆนะเขาออกนิพรก็จะได้เก็บง่ายครับ เก็บง่ายครับเนี่ย มะม่วงต้นนี้อร่อยมากครับหวาน ว่า2ลูกน่าจะพอไหมกับ2คน พี่จุนแกก็เอามาฝากนะครับพี่จูนครีเอเตอร์พี่ชายรู้จักกันก็หอบมาอยู่ครับ หวานเลยนะครับ หวานเลยนะครับ พรก็น่าจะสอยไม่เยอะครับเพราะนะครับพรก็เก็บ พี่จุนก็เอามาให้นะครับเอาให้เยอะอยู่แต่ว่า